โอเคนะครับทุกคนก่อนทุกคนจะไปดูคลิปนี้กันนะครับ ทุกคนก็คลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้ถามไปนั่นเองนะครับว่าผมนะครับได้ไปดินแดนอะไรกันแน่นะครับ ทุกคนที่จะทำการใช้ประตูวาร์ปเข้าไปนั่นเองนะครับทุกคนก็มันก็จะผ่าน quest ตรงนี้ด้วยนะทุกคนก็คือเป็นประตูวาร์ปนั่นเองนะก็คือไปดินในดินแดนไหนกันแน่นะครับทุกคนเออแล้วก็ quest ตรงนี้ก็คือมันจะผ่านนะทุกคนก็จะเป็น quest ทางไหนวะเป็นแบบ quest แบบวาร์ปเข้าไปนะทุกคน ก็มันจะมีหนึ่งใน quest นี่ปะวะ น่าจะเป็นนี่นะทุกคน Easter Egg Land นะครับทุกคนอันนี้นะเป็นทางด้านของ quest ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับทุกคนก็ใครที่ตอบถูกนะครับทุกคนก็อันนี้ก็คือมันเป็น Easter Egg Land นะครับทุกคนเออเป็นแบบ น่าจะมันก็ตอบอะไรก็ได้เป็นดินแดนสวรรค์เป็นดินแดนเอ่อเม็กซิโกตอบอะไรก็ได้นะครับทุกคนก็ขอให้ทุกคนแค่ติดตามไว้ก็พอนะครับทุกคนก็ผมก็จะมาประกาศแจกในคลิปนี้เลยนั่นเองครับทุกคนว่าใครเป็นคนได้ไปนะครับทุกคนก็คนที่จะได้ก็คือจะมีเงื่อนไขก็คือกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูคลิปให้จบนะครับทุกคนก็จะได้ไปนั่นเองครับทุกคนก็จะมีสิทธิ์ได้ไปนะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของ น้องคนนี้เลยนั่นเองนะทุกคนที่ได้ไปนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของน้องคนนี้แล้วก็ใครที่ไม่ได้อย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับทุกคนผมมีอีกหนึ่งคำถามนั่นเองครับคำถามนี้นะครับมีอยู่นะครับว่า ปืนอะไรนะครับเป็นปืนที่แรงที่สุดในเกมนะครับทุกคนแบบยิงแรงที่สุดในเกมนั่นเองนะครับทุกคนใครที่ตอบถูกนะครับเอาไปเหมือนเดิมนะครับสามร้อย Robux นั่นเองนะครับทุกคนก็ตอบกันเข้ามาเยอะๆนะครับทุกคนแล้วก็ผมจะให้คนที่กดติดตามนะครับทุกคนแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ดูคลิปให้จบนะครับทุกคนก็ใครที่ไม่ได้ทำตามก็อดไปนั่นเองนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนก็วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะทำการเอ่อไปพาไปชมนะครับว่า UFO นี่มันเป็นยังไงกันแน่นะครับทุกคนก็คือ UFO ก็จะผ่าน quest อะไรแบบพวกนี้ด้วยนะทุกคนเห็นปะ อันนี้คือผมยังไม่ได้ผ่าน quest อะไรแบบเออผ่านยังไม่ได้ผ่านเลยนะมาอะไรอย่างเงี้ย เออนักยิงปืนก็คือยังไม่ได้ผ่านนะครับทุกคนก็ต้องไปทำกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน เออก็ต้องไปนั่งทำนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนและในวันนี้ก็จะพาเออไปดูนะครับว่า UFO ที่มันอยู่ตามท้องฟ้าอย่างเงี้ยก็คือมันคืออะไรกันแน่นะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูกันนั่นเองนะทุกคนว่ามันคืออะไรนะทุกคนแต่ก่อนจะไปดูก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe กันด้วยนะครับทุกคนถ้าทุกคนกดกันแล้วก็ไปติดตามชมกันได้เลยไป let's go กดติดตามด้วยก็ตอบกันเข้ามาเยอะๆนะครับทุกคนโอเคใครที่พร้อมไม่ดูคลิปกันแล้วก็ไปกันเลยแล้วก็ผมแจ้งคนที่ดูคลิปให้จบเลยนะครับถ้าใครที่ดูคลิปไม่จบก็อดไปนั่นเองนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราทำการไป ดูคลิปกันได้เลยไปโอเคทุกคนและในวันนี้นะครับผมได้ไปเจอนะครับทุกคนวิธีนะครับทุกคนเออเป็นการแบบเข้า UFO มานั่นเองก็คือผมไปเจอคลิปมาเว้ยก็คือเป็นคลิปที่แบบเขาเข้าไปใน UFO นะครับทุกคนซึ่งแบบโคตรเฟี้ยวเลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูนั่นเองนะครับว่ามันเข้าไปใน UFO ทุยมันเข้าไปใน UFO ได้ยังไงนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยตอนนี้ก็เจ็บคออยู่นะพูดแบบเสียงดังไม่ค่อยได้นะโอเคเดี๋ยวไปเลยทุกคนและนี่นะครับทุกคนก็อันนี้ก็คือปกตินะแต่ว่าอีกสักพักหนึ่งนะครับเขาจะได้ทำการเอ่อ ขึ้นมาอยู่บน UFO นะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นการเรียกปกตินะโอเคนะครับทุกคนตอนแรกก็ต้องเรียก UFO มาก่อนนะครับทุกคนก็ต้องอัญเชิญมาก่อนนะครับทุกคนเออ <coughs> ก็ต้องวางอะไรให้ครบนะครับทุกคนเป็นทางด้านของหน้ากากเป็นไม่ใช่สมองแล้วก็โพนี่นะครับทุกคนแล้วก็ที่ล่อสายฟ้าแล้วก็หน้ากากมรกตนะแล้วก็ดาบแวมไพร์แล้วก็อะไรวงกลมวงกลมอีกอันไม่รู้เหมือนกันนะแล้วก็จะมี UFO ลงมาอย่างนี้เลยนั่นเองนะทุกคนแต่ว่า UFO ของเขาคือมันจะมีสองอันเว้ยซึ่งโคตรเฟี้ยวนะทุกคน เออผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านี่มันเป็นแบบโปรหรือเปล่านะทุกคนเออแต่ว่าโคตรเท่นะผมว่ามันน่าจะเป็นโปรเนี่ยแล้วมันมีอะไรขีดๆนะทุกคน เออแต่ผมแบบจะมาให้ดูนะครับว่าข้างในมันมีอะไรกันแน่นะครับทุกคนแต่ผมว่านี่น่าจะเป็นโปรน่าจะเป็นสคริปต์สคริปต์ D X E X อะไรสักอย่างนะทุกคน อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าข้างในมีอะไรนะครับทุกคนตอนนี้ก็ไข่ลงมาละ ไอ้ไข่พวกนี้ก็น่าจะเปิดเปิดไปอย่างเดียวนะทุกคนเปิดแล้วมันสามารถแบบทำให้มีลูกกระจอกออกมาแบบลูกกระจอกช่วยเราทุกคนโอเคตอนนี้ UFO กำลังกลับขึ้นไปข้างบนเลยนะโอเคแล้วเรามาดูหน่อยดีกว่านะครับว่าเขาจะทำการเอ่อ UFO แบบเข้าไปอยู่ในอยู่ UFO ยังไงนะครับทุกคนเออจะขึ้นแบบบนฟ้าได้ไงนะครับทุกคน อ่าตอนนี้เขาได้เปิดไข่นะทุกคนดูว่าเขาจะขึ้นบน UFO ได้ยังไงนะ เอาตอนนี้คือมี UFO ลงมาสองอันเลยทุกคนคืออะไรวะเนี่ยเฮ้ย UFO ลงมาสองอันเฮ้ยไม่ใช่ UFO ลงมาสองอันตอนนี้คือเขาขึ้นไปข้างบนเฮ้ยคืออะไรอ่ะเอ้ยมี UFO มาสองอันคือได้ไงมี UFO สองอันว่ะทุกคนตอนเนี้ยโอเคแล้วตอนนี้เขาได้ทำการดูข้างในนะครับของเอ่อในนี้นะว่ามันมีอะไรกันแน่นะครับทุกคนของอยู่ใน UFO นะ ตอนนี้เขาได้ปาไฟไปจังหวะนี้มีอะไรหรือเปล่าอ้าวไม่มีอะไรเลยเรียบร้อยไฟตกกลับลงมา แล้วคือยังไง คือยังไงเอ่ยจังหวะนี้ทะลุโอ้ทะลุไม่มีอะไรเลยข้างในไม่มีอะไรเลยอ่ะ ทะลุไปไม่มีอะไรเลยว่ะทุกคน ยังไงไม่มีอะไรเลยแล้วข้างบนมีอีกอันหนึ่งนะครับทุกคนคือมีทั้งสองอันนะครับสำหรับ UFO นะทุกคนเออคือโคตรโหดเลยมีสองอันได้ไงวะเนี่ย ตอนนี้เขากำลังไปยันข้างบนนะครับทุกคนข้างบนมีอะไรเอ่ยจังหวะมันน่าจะเหมือนกันใน UFO มีอะไรจะมีไข่แบบซ่อนอยู่เป็นสิบอันหรือเปล่านะทุกคนตอนนี้เขาได้ยิงไปแล้วยังไงเข้าไปข้างในแล้วยังไงต่อโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเขาเข้าไปใน UFO แล้วก็มันไม่มีอะไรจริงๆนะครับใน UFO นะทุกคนนี่นะก็คือเขาได้เข้าไปแล้วปุ๊บโอ้โหดูดิก็คือใน UFO แบบโคตรโล่งนะทุกคนเออแบบโล่งจัดเลยดูดิคือแบบไม่มีอะไรเลยนะใน UFO นะทุกคนคือแบบโล่งจีสบีแดนะทุกคนแบบโอ้โหโล่งจัดเลยไม่มีอะไรใน UFO ทั้งนั้นนะครับทุกคนโอ้โหไม่มีเอเลี่ยนสักตัวนะครับทุกคนเออเข้าไปคือแบบโคตรโล่งนะทุกคนแล้วก็คือผมก็งงเหมือนกันนะครับว่าทำไมมันถึงมี UFO สองอันนะครับจริงๆปกติมันควรจะมีอันเดียวนะทุกคนแล้วก็มันสามารถยิงเข้าไปได้ด้วยนะเห็นปะยิงแล้วมันแบบเหมือนจะโดน damage นะทุกคน เออผมก็งงเหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่ว่าง่ายๆเลยก็คือข้างใน UFO คือมันไม่มีอะไรเลยนะทุกคน เออแต่ว่ามีสองอันนะทุกคน เออทะลุเข้าไปได้นะทุกคนคือมีสองอันได้ไงเพราะว่าตอนที่เราไปเจอแบบ UFO มันก็มีแค่ลำเดียวนะครับทุกคนแต่ว่านี้มันมีทั้งสองลำเลยนะผมก็งงอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนว่ามันมีสองลำได้ไงนะ เออถือว่าแบบงงใช้ได้เลยนะทุกคนมีสองลำได้ไงหรือว่าใครเคยเห็น UFO สองลำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนคือผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะสำหรับ UFO สองลำนะอันนี้คือมันมีทั้งสองลำนะทุกคนคือสามารถยิงได้ด้วยนะสำหรับ UFO นะทุกคนยิงไปเอเลี่ยนข้างในจะตุยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ คือค่อนข้างที่จะเฟี้ยวอยู่นะสำหรับ UFO นะทุกคน ใครที่สามารถแบบเข้าไปใน UFO แบบนี้ได้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับทุกคนเออตอนนี้เขาก็ได้ยิงเข้าไปแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีตัวอะไรหรือเปล่าข้างในนะทุกคน เออยิงทะลุเข้าไปนะเออเฟี้ยวอ่ะทุกคน โอเคก็น่าจะมีมานี้นะครับสำหรับเอ่อ UFO นั่นเองนะครับทุกคนเออก็ถือว่าเป็น UFO ที่แบบลำค่อนข้างที่จะไม่ใหญ่ไม่เล็กไปนะครับทุกคนแต่ว่ามันมีสองลำได้ไงเพราะว่าถ้าเราไปเจอก็คือมันจะมีแค่ลำเดียวนั่นเองนะทุกคนแต่ว่านี่มีทั้งสองลำนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ผมมีตังค์ตั้งสองร้อยห้าสิบซื้ออะไรดีวะ ซื้ออาชีพอะไรดีนะ คืออาชีพไหนมันโหดๆบ้างวะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตแบบซื้อให้หมดเลยแล้วกันนะ มีตังค์ตั้งเยอะตั้งแยะละอาซื้อซื้อซื้อ ซื้อ อันนี้คืออะไร คาร์บอยห้าสิบเหรอ ผมรู้สึกว่าไอไอ iron car รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะทุกคน <coughs> อันนี้คืออะไรอันนี้ไม่เอาดีกว่าเอาคาร์บอยดีกว่า คาร์บอยแล้วก็ ซอมบี้คือรู้สึกว่าซอมบี้มันจะไม่ตีกันเองใช่ปะถ้าจะไม่ผิดหรือไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมเอาตังค์หมดละงั้นผมซื้อนี่แล้วกันแต่ว่าผมว่าตอนนี้คือ bug แวมไพร์คือน่าจะใช้ดีสุดแล้วนะทุกคนสำหรับแวมไพร์นะทุกคน โอเคนะครับทุกคนคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นั่นเองนะครับทุกคนก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ใครที่สามารถเข้าไปใน UFO ได้ก็สามารถบอกผมได้นะครับทุกคนแล้วก็เออมันมีทั้งสองลำนะทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีสองลำได้ไงนะครับทุกคนเออก็งงอยู่เหมือนกันนะว่ามีสองลำได้ไงก็ ใครที่เคยเจอ UFO แบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับทุกคนว่ามันมีสองลำจริงๆไหมนะทุกคนก็คลิปนี้ขออนุญาตลาตัวไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ